พี่น้องจ้า ยายจีนพาชม พาชมตาพอง ตาพองพามาเก็บ ซื้อแกบพี่น้อง ซื้อแกบไปผสมขี้ฝุ่นขี้งัว สิปลูกบักโม เลยสิซื้อแกบไปใส่ ซื้อแกบไปผสมกับขี้ฝุ่น ถุงละ 5 บาทพี่น้อง มื้อนี้มากอกเอาแกบกับตาพอง กองแกบ แกบเพิ่นก็ได้ขายเด้พี่น้อง ตาพองกวด มาซื้อเอาจัก 10 สอบนี่ล่ะพี่น้อง ไปเทใส่ซะแล้ว ลาวก็สิเอารถไถย่ำเอาฝุ่น เอาฝุ่นขี้งัวน้องชายลาวล่ะ สิปลูกแตงโมแตงไทยคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจีนพาชม พาชมตาพอง กำลังเคลียร์แกบ สอบละ 5 บาท โรงสีเพิ่นก็ดีเด้ล่ะ ได้ขายฮอดแกบพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ปลูกก็สิปลูกอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง คนเคยเฮ็ด อยู่บ่ได้ดอกสองเฒ่าตายาย ทำแต่งานอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กองแกบทวนๆ อยู่พุ้นน่ะ อีพ่อพ่อ เอาจัก 10 สอบนี่ล่ะ พอไปผสมขี้งัว พอมันเป็นฝุ่น เป็นภูมิบ่หนักพี่น้อง ก็มีแต่ขี้งัวมันภูมิหนัก เฮาไปซื้อขี้ไก่ก็มีแต่ขี้แกบคือกัน เขาเจ้าก็ซื้อแกบไปผสมขี้ไก่คือกัน อยู่โรงสีพ่อใหญ่เอี่ยมเฮานี่ล่ะ กองแกบท่วมหัวพุ้นน่ะ ใกล้สิพอแล้วล่ะ เอา 10 ถุง เท่านี้ล่ะค่ะ ยายจีนพาชมจ้า มื้อนี้ยายจีนมาหาแกบไปผสมขี้งัว เฮ็ดฝุ่นปลูกบักโม สวัสดีค่ะ